บทจตุถีวิภัตติเข้ากับกิริยาก็วางไว้หน้ากิริยา หนึ่งขยายบทใดก็เรียงไว้หน้าบทนั้น เช่น พราหมณ์นั้นนำสิ่งนั้นมาแล้วจึงได้ทำเภสัชแก่บุตร ปุตตสะทำหน้าที่เป็นผู้รับมอบรับมอบ ยาจากบิดาก็เข้ากับกิริยาก็วางไว้หน้ากิริยานะครับเพียงแต่มีอาวุตกรรมะมาขั้น ก็วางอาวุตกรรมะเนี่ยไว้ติดชิดกับกิริยาและก็วางสัมปทานะเป็นลำดับถัดมาข้างหน้า สอง ในข้อความกิงประโยชนัง เข้ากับนามเรียงไว้หลังนามนะครับ ในคัมภีร์สัทธนีติท่านจะบอกไว้เลยว่าประโยคกิงเนี่ยกิงเมคราวาเสนะเนี่ยนะครับเมตัวนี้เนี่ยเป็นจตุถีวิภัตติ ให้แปลว่าประโยชน์อะไรแก่เราด้วยการอยู่คลองซึ่งเรือน เมเนี่ยเป็นสัมปทานะ เมื่อเข้ากับประโยคกิงให้วางไว้หลังกิง